นะคะเฮียช่วยแขหน่อยนะคะแขเองอ่ะก็มีน้องสาวอยู่แค่คนเดียวถึงจะไม่ใช่น้องแท้ๆแต่แขก็รักมันเหมือนน้องแท้ๆนะคะเพราะว่าพ่อแม่เนี่ยก็ได้ขอร้องแขตั้งแต่สมัยแขอยู่เมืองเหนือนู้นนะคะเปิ่นบอกว่าให้ช่วยดูแลทรงเสียยายชะนี
ชารินี
เออชารินีนี่เรียนให้จบนะคะ <laughs> ตัวแขเองเนี่ยก็ต้องทำงานสารพัดเลยนะคะเข้ากรุงเทพมาก็หวังว่าจะมีงานมีการทำที่มันดีๆแต่แขก็ต้องหิ้วยายนี่ไปไหนมาไหนด้วยแขนะคะอยากจะเปลี่ยนชื่อมันเป็นภารณีมากกว่าชาลินีอีกค่ะเพราะว่ามันเป็นภาระภาระ
พี่แข
แต่ก็นั่นแหละค่ะน้องมันก็เป็นเด็กดีสอบเข้ามหาวิทยาลัยจนได้เลยนะคะแขเองก็ดีใจกับน้องมันเพราะแขอ่ะก็เรียนไม่จบก็อยากเห็นน้องมันเรียนจบนะคะปัญหามันก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
พูดมาตรงๆเลยครับคุณแขคืออ้อมโลกมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะผมยังมีงานต้องทำอีกนะครับ
พูดตรงๆเลยเหรอคะแหม
ครับพูดมาตรงๆเลยครับ
เขินจังพอดีว่าก็เป็นคนใสๆไม่ค่อยกล้าพูดอะไรตรงๆ
ก็พูดมาเลยครับ
คือว่าแขนะคะเห็นคุณมีธุรกิจหลายอย่างนะคะก็เลยอยากจะฝากเยนีเนี่ยทำงานด้วยน้องมันจะได้มีรายได้นะคะจะได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายของแข
อืมนี่ยังเรียนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าหนูขยันนะคะ แบ่งเวลาเรียนกับเวลาทำงานได้แน่นอนค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็ต้องทำงานพาร์ทไทม์นะครับ แล้วหนูทำอะไรได้บ้างอะครับ
ถามจริงเหอะเธอทำอะไรเป็นบ้างเนี่ยฮะห้องก็ไม่จัดรกไปหมดเลยเนี่ยเสื้อผ้าก็ไม่ซักของกินแล้วก็ไม่เก็บรกไปหมดเลยห้องเนี่ย
โอ้ยเงียบๆก่อน กำลังใช้สมาธิ
แล้วนั่นโต๊ะทำงานพี่นะนี่ไม่คิดจะให้พี่ทำงานที่โต๊ะพี่บ้างเหรอ
โอ้ยเออนะ
โอ้ยยังไงช่วยทำให้ห้องมัน ดูดีอยู่นี้ได้ไหมเนี่ยพื้นเพลินก็เหนียวเหนอะหนะแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันนะก็ช่วยกันดูแลกันหน่อยสิ
นี่พอทำความสะอาดแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็สกปรกใหม่ ก็รอให้มันสกปรกสุดๆไปเลยสิ ค่อยทำก็ได้
ที่บ้านเธอสอนมายังไงวะเนี่ย
นี่ยังไม่หยาบคายถึงพ่อถึงแม่นะ
โอ้ยพี่จะไปทำงานแล้ว
เออรีบๆไปเลย
กลับมาให้ห้องมันเรียบร้อยด้วยนะ
รู้แล้วรู้แล้วอ๋อแล้วก็ติปมาเยอะๆด้วยนะ เพราะว่าหนูอะยังต้องเอฟของอีกเยอะเลยหูดูสิพี่ดูแต่ละอย่างอะน่าซื้อทั้งนั้นเลยนะ บ๊ายบายนะคะ รีบกลับมานะ หู นี่ก็สวย อันนี้ก็สวยอ่ะ
เธอทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย
แล้วหนูทำอะไรได้บ้างอะครับ
อย่างนี้ อย่างนี้ตอบคำถามคุณนุกก่อน
อ๋ออ๋อ เออเออหนูซื้อของเก่งค่ะ
เอียงว่า
คือหมายถึงทำงานฝ่ายจัดซื้อใช่ไหมครับ
เออใช่
อ๋อคืองานฝ่ายจัดซื้อมันเป็นงานที่เหมาะกับ
ค่ะ
คนทำงานประจำอะนะครับถ้าเป็นพาร์ทไทม์คงไม่ได้อะ
เออทำประจำได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเทอมหน้าเนี่ยมหาลัยก็คงไล่หนูออกแล้วค่ะเพราะว่าหนูติดโปรมา3 ปี
ยายนี่
อะไรนะฮะเนี่ย
อ่า
เออ
เอออ๋อหนูหมายความว่าพอจะมีตำแหน่งไหนที่เหมาะกับหนูไหมคะ
ยังไงดีคะเหมาะกับตำแหน่งไหนคะ
เอา call center ก็ดีนะครับ
อ๋อ
โทรไปหาลูกค้านำเสนอสินค้าไม่ต้องเห็นหน้าด้วยครับใช้แค่เสียงกับสมองก็พอยังเลือกเวลาทำงานได้ด้วยนะครับ
อ๋อค่ะน่าสนใจมากเลยนะคะแล้วหนูต้องทำยังไงต่อเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวผมจะให้ supervisor โทรมาอธิบายงานนะครับแล้วก็ เดี๋ยวหนูก็จะทราบเองอะครับ
แล้วคือแบบเออดีค่ะแต่ว่าเออคือแบบ
รายได้ล่ะคะรายได้เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อรายได้ดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับงานพาร์ทไทม์อะฮะ
เหรอคะยังไงเหรอคะได้เท่าไหร่คะ
ก็ชั่วโมงละตั้ง40บาทนะครับแถมค่าโทรศัพท์เนี่ยบริษัทออกให้ด้วยนะครับ
โอ้โห40 บาท
ครับ
เยอะมากค่ะ
นี่ตื่นได้แล้วตื่นตื่น
อืม
เอาเงินมาฉันจะไปเรียนแล้ว
ไม่มี
อะไรนะ ไปทำงานมาทำไมจะไม่มีเงินเอาเงินมาตื่นเอาเงินมาได้แล้วตื่นได้แล้วตื่น
ไม่มีเงิน เสียงหาย ร้องเพลงไม่ได้ ไม่มีลูกค้า
อะไรกัน โอ๊ยคุณนุค่ะพอดีหนูลืมไปเลยค่ะว่าช่วงนี้หนูเป็นโรคไอร้อยวันค่ะ <coughs> เออคือว่าพูดพูดไปเดี๋ยวก็ไอค่ะไอแห้งๆอะค่ะคุณนุ
ใช่ค่ะใช่คือถ้าเป็นแบบนี้นี่ไม่ดีแน่เลยนะคะเพราะว่าเสียงมันจะไม่เพราะไม่สดใสคุยกับลูกค้าก็คงไม่เหมาะค่ะ
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาตำแหน่งอะไรให้บ้างนะครับ
แล้วเลขาล่ะคะ
ผมมีแล้วครับ
ก็รับเพิ่มอีกสักคนสิคะเวลางานเยอะๆเนี่ยเลขาคนเดียวไม่พอนะคะ
แล้วจะเอามาทำอะไรล่ะครับ
ก็คือถ้าเวลาคุณนุเหนื่อยๆเนี่ยน้องเขาก็จะได้ช่วยดูแลไงคะหยิบจับเอกสารต่างๆนานาให้หรือว่าถ้าเกิดคุณนุเมื่อยนะคะน้องเขาก็จะได้ช่วยบีบช่วยนวดคลึงคลำหรือว่าสัมผัสใน
พี่แข ขออนุญาตสักครู่นะคะ
ครับ
นะคะ
นี่ พี่ทำเหมือนจะให้หนูไปเป็นเด็กเสียไม่เอานะพี่หนูก็มีศักดิ์ศรี
แล้วมึงจะเอาไหมค่าเทอมนะฮะ
โอ้ยค่าเทอมน่ะมันก็เอา
เออเอาก็ไปกับฉันก่อนไม่ได้แตะแม้แต่ปลายเล็บหรอกไป คือว่าคุณนุขาพอจะเป็นไปได้ไหมคะสำหรับตำแหน่งที่ว่า
ก็พอจะเป็นไปได้นะครับเดี๋ยวผมขอกลับไปปรึกษาทีมก่อนละกัน
โอ้ยค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณนุมากเลยนะคะ
แล้วพอจะเป็นไปได้ไหมคะถ้าเกิดว่าอยากจะขอเบิกเงินค่าทำงานล่วงหน้านะคะ คือพอดีว่ายายแขเขาอะค่ะยังไม่ได้จ่ายค่าเทอมเลยนะคะ
กราบขอบพระคุณคุณนุนะคะสำหรับความเมตตาในครั้งนี้
ครับก็ได้ครับว่าแต่ค่าเทอมเท่าไหร่ล่ะครับ
100,000ค่ะ
100,000โอ้โห ทำไมแพงงั้นล่ะครับคุณเรียนหมอหรือเรียนอะไรฮะเนี่ย
เออคือว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ค่าเทอมแพงๆทั้งนั้นเลยนะคะคุณนุอ่ะเข้าใจแขหรือยังล่ะคะว่าแขเนี่ยต้องลำบากแค่ไหน
คิดซะว่าช่วยเหลือลูกนกน้อยสักตัวนะคะหนูไม่ได้ขอเงินฟรีๆนะคะหนูก็ ทำงานแลกนะคะ
อ๋อได้ฮะเดี๋ยวผมให้ก่อน50,000เลยนะครับ
นี่เลยค่ะพร้อมเปย์สแกน QR code ตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้ลูกน้องเอาเงินสดมาให้เลยดีกว่าครับ
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ยิ่งดีค่ะ
ครับ ครับไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
นี่ยายแข อยู่บ้านไหมเนี่ย เมื่อไหร่จะคืนเงินสักที
เออไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะเดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
ครับครับ
ยังไงขอบคุณมากเลยนะคะ
เมื่อไหร่จะคืนเงินสักที อย่าให้ต้องเรียกพี่ตั้มนะ
ตั้มไหนอีก
ตำรวจอีกด้วย
เบาได้ก็เบานะฉันมีแขกอยู่
แล้วยังไงสรุปเมื่อไหร่
อีก2-3 วันน่ะ
2-3 วันเมื่อ2-3 วันที่แล้วแล้วก็2-3 วัน2-3 วันอยู่เนี่ย2-3 วัน 2-3วันถ่ายไปเรื่อย
โอ้ยรอบนี้ 2-3 วันยังเจ๊ออยไม่เห็นเหรอคนที่หน้าบ้านวันนี้เนี่ยที่เจอด่านนั้นก็แขกสำคัญเลยนะเจ๊จะบอกให้
ไม่ชาลินีไปไหนเนี่ย
มันก็ไปเรียนหนังสือของมันสิ
แข เป็นหยังมึงคือบ่รับโทรศัพท์กูนี่กูโทรหาตั้ง10กว่าสาย
โอ้ตายโทรศัพท์กูอยู่ในบ้านกูเน่มันมาได้ยินเสียง
แล้วสรุปจังไหนเนี่ยมึงบอกว่ามึงจะคืนกูมื้อนี้
เป็นพรุ่งนี้ละกัน
มื้ออื่นอีกแล้วเมื่อวานก็ว่ามื้อนี้มื้อนี้ก็ว่ามื้ออื่น
โอ้ ยก็ขออีกวันเดียวรอบนี้เนี่ยคืนให้จริงๆเลยไม่เชื่อถามเจ๊ออยเขาดู
มึงอย่าบอกนะว่ามึงไปตั๋วเอาเงินเขาอีกคือกูตั๋วเอาเงินกูอะ
ตั๋วอะไรตั๋วอะไรไม่ได้ตั๋วทั้งนั้นน่ะไม่ได้ตั๋วอะไรใครทั้งนั้นน่ะคือตอนเนี้ยกูได้รู้จักกับนักธุรกิจหนุ่มที่แบบว่ามีหลายธุรกิจมากที่สำคัญเขาเป็นเจ้าของไอ้นี่อสังหาริมทรัพย์ที่รวยมากและนี่จะบอกให้ว่าเขานะรับชารินีเข้าทำงานเป็นเลขาส่วนตัวแล้วเขาก็ใจดีมากเลยนะเขาให้เงินเนี่ย ในการทำงานของชาลินีมาก่อนก็ฉันจะมาใช้หนี้พวกเธอไง ดีไหม รอบนี้จริงๆจริงๆเมื่อกี้เขามาที่บ้านฉันแล้วรับรองได้ละไม่โกหกไม่เลื่อนอีกแล้วไม่เลื่อนอีกแล้วจ้า
สวัสดีครับ อ้าวคุณออยนี่เอง
บังเอิญมากๆเลยนะคะนี่ไม่คิดว่าโลกจะกลมขนาดนี้
เมื่อวานต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีเจอกันไม่ทันได้ทักผมกำลังรีบๆวุ่นๆนะครับ
นี่ถ้าเกิดคุณนุไม่รีบเราก็คงต้องได้คุยกันทุกคนเลยแน่นะคะเนี่ย
<laughs> จริงด้วยครับคุณออย
คุณนุคะ คือออยมีเรื่องจะบอกอะค่ะ
ครับ
ก็เรื่องยายแขกับยายชารินีอะค่ะ
ว่ามาครับ
ฉันกับดวงแขเป็นเพื่อนกันค่ะรู้จักกันดีค่ะ
อุ้ยตายแล้ว คนจะรวยนะเนี่ยหน้าตามันต้องผ่องใสสิทำไมสิวขึ้นแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ไปหาหมอสิวเอา โอ้โห อุ๊ย อุ๊ยใครโทรมาใครโทรมาอ้าคุณนุ สวัสดีค่ะคุณนุค่ะค่ะดวงแขเองค่ะ
สวัสดีครับคุณดวงแขนะครับ ครับผมพิจารณาแล้วว่าผมคิดว่ายังไม่จำเป็นที่จะต้องจ้างน้องชาลินีนะครับ เพราะว่าเลขาของผมก็ทำหน้าที่ได้ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดคุณดวงแขมีปัญหาการเงินจริงๆก็มากู้ที่บริษัทผมได้นะครับ ครับให้บอกไปว่าเป็นลูกค้าพิเศษคุณนุ ดอกจะลดลงจากร้อยละ30เหลือแค่ร้อยละ28ครับ
อุ้ย จะเอาเงินไหนไปใช้หนี้วะเนี่ย
เธอมันห่วย หาเงินให้ฉันใช้ก็ไม่ได้ ห่วยแตกจริงๆ จากนี้ไปเราเลิกกัน
เอ้า
ฉันไม่ต้องการเงินของเธออีกแล้ว ฉันหาเองได้